ต้องวิ่งโอ้เพราะไปใต้แล้ว
ร้องหลายร้อยปี อันนี้เรื่องจริงนะ ลองถามดูว่ามันร้อยปี ไม้เรื่องอะไรเนี่ย ไม้เรื่อง สมัยก่อนเขาสร้างอะไรไม่มีเหล็กเส้น
ไม่จับภาพเราขยันจริง เก็บหมด อ่า อ่า เป็น
ถ่ายที่ห้าม้วนหกม้วนเที่ยว แจก แล้วอัดแจกเขาด้วยนะพี่
เขาว่าดีเรา
สมัยก่อนวิ่งอ่ะสายนี่ในในฟิล์มใบเดียวสิบคนก็แจก สิบใบอัดมาสิบใบสั่งเขาเลย
ใช่ เที่ยวมีหลายปี แบบนี้ก็ได้เอาเพื่อนแบบมาตาย มันซ้อมแล้วเพราะว่ามันเดินเก่งแล้ว เดินทุกวันเช้ายันเย็นได้ ที่เราเช้าแปดโมงเดินถึงห้าโมง เดินคานมั่งขึ้นมั่ง แต่แบบนี้ต้องใช้คนที่เคยไปอย่างนี้ผ่านมาไม่ไปไม่ได้ ไม่ใช่เข่ามันมันต้องเข่า มันเข่าไม่ได้
แบกเองหาข้าวเอง เอาเองหมดทุกอย่าง ผมไม่เดินห้วยขาแข้งขึ้นใหญ่เลยสวน
ไม่ห้วยขาแข้งมันอีกแบบนึงเดินง่ายมันโปร่ง
แค่มันแรง
คือทางใต้มันจะต้องพกมีดด้วยพกมีดเพราะว่ามันมี ไอ้หวายเกี่ยว แล้วมันลุก มันพื้นพื้นนี่ใบไม้ทั้งนั้นเดินทีลื่นหงายท้อง เปียกหมดอ่ะ มันคนละอย่าง ไปทางนี้เดินง่ายทางเหนือนี่เดินโอ้โหวิ่งได้ เคยผมวิ่งเลย ผมวิ่งเลย บางที่เนี่ยผมวิ่งลงมา ที่มันลุกใบไม้มันทับ สมัครใจจากต้นไม้ผมเอาใบไม้ที่มันทับ แห้ง
อาจารย์หนึ่งว่าไงครับ โอเคไหม
ดี
ทิศทางแสงเสริง
สวยครับ
background
สวยครับ
จะแก้ไขได้ไหมครับ
ไม่แก้ครับ
เอาเข้าใกล้อีกไหมครับ หรือว่ายังไงดีครับ
พอแล้วครับ
มาแสดงธรรมนะคะ แล้วก็เล่ากล่าวถึงประวัติของวัดช่องแคบนะคะ ให้กับพวกเราทุกๆท่านได้ทราบถึงความเป็นมา
เรียก เอาตัวนี้ดีกว่า
แต่ก่อนเป็นไม้แรกมันหลังตอนหลังเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนซ่อมหลายครั้ง ซ่อมคันนี้ฐานข้างล่างมันแตกก็เลยอันตรายเลยไม่เข้าไปติดกันไม่ได้
ได้แล้วนะครับ ช้านะครับช้า
ภาพไทยหลัก
ได้นำนักเรียนที่
เดี๋ยวชกกันให้กันแล้วไม่แพ้เว้ยให้กันนี่ดีสุดด้วย
เฮ้ย ก่อน ก่อน
อย่าชกกันด้วย
อันไหนดีวะ
มาแล้วมาสีชมพูผู้หญิงน่ะดีเลยเร็ว
น้องคันนี้สวยนี่คันสีชมพูนี่สวยเออ
พับได้ด้วยนะเออ
ได้ลูกปรับได้
หลอกลูกสาวเขาบ่อย แค่
นี่เด็กคนที่สิบเอ็ด
ปั้ม
การพรการจนาการไทยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
เออกูก็เป็นกล้องอยู่ โอ้โห บริจาคเท่าไหร่เนี่ยไปยืนถ่ายรูปเนี่ย อันนี้ต้องจ่ายกี่บาทเนี่ย
ต้องให้ ต้องให้ตั้งสมาคมด้วยนะ
ยืนถ่ายรูปต้องต้องหนึ่งพันบาทนะให้แล้ว เออไปยืน
อ่ะเดี๋ยวไปอยู่ข้างหลัง
พวกเราไปยืนหลังเด็ก
ที่ใจขี่เลย
ปืดเอ้ย
ถอยหลังเดินหน้าดิเว้ยเฮ้ย
ยังกินเป็นยังกินเป็นเนี่ย ไม่เป็นเนี่ยยังกินไม่เป็น
เดินหน้า
ไม่
สามารถเป็น
เดี๋ยวล้ม
ที่บ้าน
อ่ามีเกียร์ด้วยมีเกียร์ด้วยอ่ะไปไปอ่า อ่ะไปอืม
เอาไม่ได้กลับบ้านไปแล้วเหรอ
ขี่กลับบ้าน
ผู้หญิงไม่ได้เป็นว่ะ
อ่าเข็นกลับบ้านเลย
เล็กสอนน้องเลย
เข็นกลับบ้านเลย
เล็กสอนน้องเลย
รองเท้ายังใหญ่กว่าเลย
พี่ไปเลย
ไม่เป็นไม่เป็นไร
ไปหัดเป็นเดี๋ยวเป็น
เดี๋ยวได้เป็นเดี๋ยวได้เป็น
ก็เป็นแล้ว
บริจาคเปล่า
คันตรงเสาไฟฟ้าที่บริจาค
นี่วิดีโอนะ
วิดีโอ
เอาเลยน้องใจมา
ได้ค่ะไม่ต้องสูงไม่ต้องสูงไม่ต้องเตี้ยมากหรอก ทำไมมันสูงไป
นะเจ๊
ต้องขี่ดูก่อนขี่ได้ค่ะผู้ยาว
เอาเอาลงเอาลงไม่ได้เหรอ
ลงดิลงดิ
เขาอาจจะกลัว
ได้ของเล่นใหม่
เหยียบหน้าไปเลยเหยียบหน้า
อ่า
เหยียบไปเหยียบอย่าถอยหลังเลยเหยียบไปเลยอ่าอ่าปิ้ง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 รถมาแล้วหลบหน่อย อ่าขี่ไปขี่ไปอย่าถอยหลังดิขี่ไปข้างหน้า
น้องก็ยังขับไม่เป็นหรอ
ไม่เป็นไรบอกบอกให้นั่นได้ ที่บ้านนะ
เตรียมพร้อม
ไม่เป็นไรโอเคแล้วโอเคแล้วล่ะโอเคแล้วแต่ถ้าพูดถึงแต่ถ้าพูดถึงพวกเราขี่จะเตี้ยไปหน่อย
เพราะว่ามันไม่พอดี
ใช่ครับเพราะว่าคือขามันจะยืดไปอีกนะมันจะเมื่อยจะเมื่อยช่วงนี้ เปล่าแบบญี่ปุ่น
ได้เลย ตามธรรมเนียม หนักก็ว่าไป
เดี๋ยวจะให้พี่หมอไปนอนด้วย
เพื่ออะไรครับ